คุณผู้ชมคะทางกรุงเทพมหานครมีนโยบายที่จะสนับสนุนการขี่จักรยานยนต์รอบๆเกาะรัตนโกสินทร์นะคะนอกจากจะเป็นการจัดระเบียบแล้วส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะสนับสนุนให้ผู้คนขี่จักรยานมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้คุณวิภาปิ่นแก้วได้ไปสำรวจบริเวณนั้นก็พบว่ายังมีอุปสรรคอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการขี่จักรยานบริเวณรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์และขณะนี้ก็พบว่ามีปัญหาอื่นๆตามมาด้วยค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ถนนหน้าพระธาตุฝั่งตะวันตก เป็นหนึ่งใน2จุดที่ตำรวจผ่อนผันให้รถบัสจอดรับส่งนักท่องเที่ยวได้ หลังจากมีข้อบังคับห้ามรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่เกิน 15 ที่นั่ง จอดรอบเกาะรัตนโกสินทร์และห้ามวิ่งรอบพระบรมมหาราชวังตลอดเวลา ทำให้พนักงานขับรถบัสต้องหาที่จอดใหม่
จากที่มีมาตรการนะคะห้ามรถบัสนักท่องเที่ยวไปจอดบริเวณรอบพระบรมมหาราชวัง ผู้ประกอบการก็จะนำรถเหล่านั้นนะคะออกมาจอดบริเวณรอบนอกค่ะ อย่างเช่นพี่คนขับคนนี้นะคะ ก็นำรถออกมาจอดบริเวณใต้สะพานพระราม 8 ค่ะ
ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตร ไปถึงที่จอดรถใต้สะพานพระราม 8 พบว่าการจราจรไม่ติดขัดมากนัก ใช้เวลาประมาณ 20 นาที คนขับรถบัสคันนี้เล่าว่า เหตุผลที่มาจอดที่นี่ เพราะไม่ต้องการเสียค่าปรับ แต่พบว่าบางช่วงเวลาที่จราจรติดขัด กลับไปรับผู้โดยสารไม่ทันเวลา ต้องยกเลิกโปรแกรมเที่ยวบางจุด
ไม่ค่อยทันเวลาการนำทัวร์มันไกลเกินไง แล้วเราก็คำนวณไม่ได้ด้วยว่าบางทีขึ้นมารถติดไหมไม่ติดไหมอย่างเงี้ย มันก็คำนวณไม่ได้ แต่ถ้าบางวันมันไม่ติดก็ถือว่าโชคดีไป ถ้าไม่ติดก็คือ ถ้าติดก็คือ เราต้องเร่งเวลาการทำทัวร์แล้วคันนี้
ถนนราชินีเป็นหนึ่งใน 12 ถนนที่ใช้เป็นเส้นทางจักรยาน ห้ามรถยนต์ทุกชนิดจอดทับเลนจักรยาน แต่พบว่ามีรถบัสจอดทับตลอดแนว พนักงานขับรถคนนี้ยอมรับว่าเขาใช้วิธีวนขับไปตามถนนต่างๆ จนถึงเวลานัดมารับนักท่องเที่ยว แต่วันนี้มาจอดบริเวณนี้เพราะกลัวว่าจะกลับมารับนักท่องเที่ยวไม่ทันตามเวลา
ไม่ได้ครับจอดไม่ได้จอดไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยที่จอดมันจอดไม่ได้สักที่อ่ะก็แอบจอดกันอย่างเงี้ยครับ ต้องแอบจอดกันอย่างเงี้ย ต้องหูตาไวๆ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ฟังด้วยนะถ้ามาถึงก็มามอเตอร์ไซค์ขวางหน้ารถใบญาติมา
ไม่ต่างจากถนนหน้าพระธาตุ มีรถบัสจอดรอรับนักท่องเที่ยวทับเลนจักรยานตลอดแนวถนนเป็นเวลานาน ถนนท้ายวังเป็นจุดที่ห้ามรถทุกชนิดจอดตลอดเวลา แต่ก็พบว่ามีรถบัสมาจอดรอรับนักท่องเที่ยว อีกถนนคือถนนพระอาทิตย์ พบรถยนต์จอดทับเส้นทางจักรยาน นักปั่นจักรยานคนนี้มองว่าควรปลูกจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่รถยนต์เข้าใจผู้ใช้จักรยาน จะเป็นวิธีแก้ปัญหาได้ดีกว่านโยบายจัดเส้นทางจักรยาน
มีรถที่จอดทับ นะฮะเยอะมากคือว่าเลนจักรยานเนี่ยเหมือนกับไม่มีตอนนี้ครับเหมือนกับแค่เป็นแค่เลนให้เห็นว่าเป็นเลนจักรยาน แล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันได้เลย ไม่สามารถเลยครับ
กรุงเทพมหานครส่งเสริมให้ประชาชนใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ลดปัญหาการจราจร จึงได้ออกข้อบังคับห้ามรถยนต์ทุกชนิดจอดทับทางจักรยาน 12 เส้นทาง เช่นถนนพระอาทิตย์ ถนนราชินี ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 บาท และห้ามรถบัสผ่านถนนรอบพระบรมมหาราชวัง ฝ่าฝืนโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท
กทมเนี่ยก็ได้นำเสนอในที่ประชุมนะฮะว่าได้เคยมีการพูดคุยกับทางกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่ง จำกัดนะฮะซึ่งทาง กรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยก็ได้มีการประสานบอกว่าทางกทมเนี่ยได้เคยมีการลงนาม MOU กันไว้นะฮะว่าจะให้มีการจอดและจรและไปจอดที่บริเวณขนส่งสายใต้ <coughs> ซึ่งจะอยู่ห่างจากบริเวณนั้นไม่ไกลนักนะครับและสามารถจอดรถได้ประมาณ 300-400 คัน นะ ในขณะนี้เนี่ยทางกทมร่วมกับทางบริษัทขนส่งเนี่ยก็เข้าไปปรับพื้นที่นะฮะในบางส่วน
แม้มีความชัดเจนการส่งเสริมให้มีเลนจักรยาน แต่กลับพบปัญหาต่อเนื่องเรื่องจุดจอดรับส่งนักท่องเที่ยว รถบัสนักท่องเที่ยวยังไม่มีที่จอดพักรถบัสอย่างชัดเจน ทำให้รถบัสประมาณ 800 คัน ต้องวนรถรอรับนักท่องเที่ยว ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเนื่อง คือจราจรติดขัดรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน